หนุ่มสุดหล่อพระเอกชื่อดังนะครับเวียร์ ศุกลวัฒน์ plan มีลูกคนที่ 2 แถมหนุ่มเวียร์ยังบอกอีกด้วยนะครับที่ไว้เคราเนี่ยเพราะว่าถ่ายซีรีส์ไม่ใช่เพราะว่ามีลูกสาวก็เลยไว้เคราเรียกได้ว่าครอบครัวของหนุ่มเวียร์นะครับเป็นครอบครัวที่ชื่นชอบการผจญภัย adventure จัดทริปเที่ยวต่างประเทศและในประเทศ โดยหนุ่มเวียร์กับภรรยาของเขานะครับได้อัปเดตพัฒนาการของลูกสาวเขาเอาไว้ด้วย โดยหนุ่มเวียร์เผยเอาไว้นะครับว่าพัฒนาการน้องก็โตขึ้นเรื่อยๆ เริ่มเดินเป็นคนอารมณ์ดีพูดเก่ง โดยยังบอกอีกด้วยนะครับว่าลูกสาวเลี้ยงง่ายก็ไม่ง่าย ยากก็ไม่ยาก แต่เขามีความคิดบางอย่างเขาก็สอนเรา และยังบอกอีกด้วยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยน้องวิลินเนี่ยติดแม่มากๆ ในส่วนของลูกคนที่2นะครับหนุ่มเวียร์ยังบอกอีกด้วยว่าลูกคนต่อไปเนี่ยก็รอน้องวิลินช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน แต่อยากมีบอกปีนี้มังกรทองปลายปีนี้ก็ทัน